จริงๆ ตอนรู้ผลนะเครียดค่ะ แต่ว่าหลังจากที่เรารู้ผลแล้วแล้วเรารักษาเนี่ย มันไม่มีเวลาเครียดละ นุกก็มีผ่าตัดแล้ว แล้วก็คีโมมา3รอบแล้ว พอนุกได้เป็นผู้ป่วยมะเร็งแล้วค่ะ นุกรู้สึกว่าการเป็นมะเร็งมันไม่ได้น่ากลัวเหมือนที่เราเคยมอง จริงตอนนี้ตัดผมสั้นรอแล้วค่ะ เริ่มร่วงแล้วค่ะ เริ่มจริงเตรียมวิกเอาไว้เกิน7ทรงแล้ว
7 วัน
จะเป็นห่วงก็คงเป็นห่วงในเรื่องของ ว่า กับตัวยาเนี้มันจะถูกกับตัวเซลล์เขาไหม ระยะนี้ใช่ครับระยะนี้ก็ต้องดูแลเป็นพิเศษเพราะว่ามีหลายเรื่องราวนะครับเพราะว่าถ้าสมมติว่าเราออกไปข้างนอกทีกลับมาทีมันก็ต้องแบบ ตรวจเช็คสภาพ เรื่องเสื้อผ้าถ้ามันติดอะไรมานิดนึงตอนนี้เขาภูมิตกอยู่มันก็มีผล
ของนุกใช่ไหมคะ ก็คือจริงๆตลอดเวลาที่นุกรักษาอยู่เนี่ยนะคะ นุกก็มีผ่าตัดแล้ว แล้วก็คีโมมา3รอบแล้ว ก็ยังคงต้องไปโรงพยาบาลอยู่เกือบทุกอาทิตย์ค่ะ แต่ว่าช่วง week นี้จะเป็น week holiday ได้พัก2 week ก็เลยแบบ relax ขึ้นมาหน่อยอะไรเงี้ย จริงๆตอนรู้ผลนะเครียดค่ะ แต่ว่าหลังจากที่เรารู้ผลแล้วแล้วเรารักษาเนี่ย มันไม่มีเวลาเครียดละ มันคือช่วงเวลารักษา จริงๆนุกจะบอกว่าพอนุกได้เป็นผู้ป่วยมะเร็งแล้วค่ะ นุกรู้สึกว่าการเป็นมะเร็งมันไม่ได้น่ากลัวเหมือนที่เราเคยมอง จริงการแพทย์เดี๋ยวนี้มันดีขึ้นมาก นุกไม่มีผลข้างเคียงเลย นุกยังออกมาใช้ชีวิตได้ปกติ นุกก็เลยรู้สึกว่าเราก็อยากเป็นเหมือนแบบเจนใหม่อะค่ะ ให้คนหายกลัวในเรื่องตรงนี้ แล้วก็อยากให้คนมองคนที่เป็นผู้ป่วยมะเร็งแบบ บางทีการมองเขาด้วย ความรู้สึกแบบว่าเป็นห่วงได้ แต่ว่าบางทีถ้าเกิดว่าเราห่วงเขามากอ่ะ มันจะกลายเป็นทำให้คนป่วยอะค่ะ รู้สึกจิตตกไปด้วย ตอนนี้ตัดผมสั้นรอแล้วค่ะ นี่หยิบมานิดนึงก็จะมีผมติดอยู่บ้างนิดหน่อย เริ่มร่วงแล้วค่ะเริ่มร่วงแล้ว
แสดงว่านุกกำลังใจค่อนข้างดีมากในการที่จะต่อสู้กับโรคตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่คนรอบตัวด้วยอะไรเงี้ยเขาไม่ได้เครียดเราก็เลยไม่เครียดไปด้วยจริงๆมันมีวิธีการรับมือเยอะมาก
เสริมความมั่นใจใน
อย่างเรื่องหน้าอกตอนนี้สมมติว่าใครที่เป็นมะเร็งเต้านมมันสามารถที่จะ ผ่าตัดออกไปแล้วมีซิลิโคนเข้ามาทดแทนได้ซึ่งมันเป็นการรักษาทางการแพทย์ที่มันมีอยู่แล้วนะคะเป็นมาตรฐานหรือผมร่วงเนี่ยจริงๆเตรียมวิกเอาไว้เกิน7ทรงแล้ว <laughs> 7วัน 7ทรงแล้วก็เตรียม
7 วัน 7 ซอง
reference การแบบหัวโล้นใส่ฝอไว้แล้วรับมือเอาไว้แล้วค่ะ
เออ
ก็คือตอนนี้เราไม่ได้มีอะไรกังวลใช่ไหมครับ
<laughs> ไม่มีค่ะไม่มีกังวลแค่ว่าแบบเราก็แค่ขอให้มันอย่ามีอะไรที่มันแทรกซ้อนขึ้นมาในช่วงที่เรารักษาแค่นั้นเองค่ะ ทั้งหมด6 cycle จะทั้งหมด 18 ครั้งใน 6 เดือน คือ3ครั้งเท่ากับ 1 เข็ม ตอนนี้เราก็ผ่านไป 3 ครั้งแล้ว ไม่มีค่ะ ก็เขาบอกว่าจะทานไม่ได้ นี่ก็ทานได้เยอะมาก <laughs> คือ
พี่ปู
พี่ปูให้กำลังใจยังไงบ้าง
พี่ปูเห็น นุกใจสู้ขนาดนี้เรารู้สึกยังไงบ้าง
คือเอาสภาพจิตใจนะครับเป็นหลักของเขานะเพราะว่าสภาพร่างกายเราไม่รู้หรอกว่า
อืม เป็นยังไง
เขาเป็นอะไรบ้างในวันวันหนึ่งนะครับแต่ว่าเราจะสามารถรู้ได้ด้วยสีหน้าว่าวันนี้ มีการวิตกเกี่ยวกับเรื่องอะไรบ้างหรือเปล่าเท่านั้นเองแล้วก็ดูตามเหตุการณ์นะครับเอาตามสภาพว่าแต่ละวัน เราต้องรับรองรองรับในเรื่องไหนอะไรเงี้ยบางวันก็อาจจะมี อาเจียนบ้างมีไมเกรนขึ้นบ้างมีอะไรเงี้ยครับก็
เป็น
คอยยกขยะเอาขยะไปทิ้งอย่างเงี้ยครับ
เออ
เป็นห่วงมากไหม
จะเป็นห่วงก็คงเป็นห่วงในเรื่องของ ว่า กับตัวยาเนี้ยมันจะถูก
อืมกับเขาไหม
กับตัวเซลล์เขาไหม ถ้าเราครบไปประมาณสัก6 เดือนแล้วอะไรเงี้ยครับเรามาเช็คดูแล้วมันตัวยามันไม่ถูกกันอันนี้ก็น่าเป็นห่วงก็ต้องมาเริ่มใหม่อีก
อืม
อันนี้ก็ใช้เวลายาวเข้าไปอีกนะฮะตอนนี้มันก็ทรมานร่างกายอะครับอันนี้นุ๊กเขาจะมีอาจารย์หมอที่สนิทกันอยู่แล้วแล้วก็จะคุ้นเคยกับทีมของเขาอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเขาจะแนะนำในสิ่งที่
อืมอืม
แม้กระทั่งอาหารเสริมนะเขาก็จะแนะนำอาหารเสริมที่คนปกติ กินอาหาร โภชนาการดีเท่าไหร่ก็แล้วแต่ก็ไม่ได้คุณค่าเท่ากับทานอาหารเสริมอันนี้
อืม
นุ๊กเขาก็จะกินสม่ำเสมอนะครับ
จ้ะนุกอันนี้ต้องอีกมากน้อยแค่ไหนกว่าจะแบบว่าทุกอย่างมันจะเรียบร้อ็ย
ก จริงๆเรื่องตรงนี้จริงๆบอกคุณหมอบอกว่าบอกไม่ได้เพราะว่าเราต้องดูตามแบบ
สภาพร่างกาย
step ทีละ step เลยค่ะพอเราคีโมปุ๊บเราก็ต้องเข้าไปสแกนร่างกายอีกทีนึงว่าตัวเชื้อมะเร็งเนี่ยมันยังอยู่ในร่างกายเราอีกมากน้อยแค่ไหนเราก็รักษาไปเรื่อยๆ
อืม อืม
step by step
อืม
ก็ โฟกัสแค่ปัจจุบันนุก็จะไม่มองไปไกลมากเพราะนุรู้สึกว่าพอมองไกลปุ๊บแล้วเรา เขาบอกกันว่ามะเร็งไม่เท่ามโน
เออ
จริงๆมันคือด้วยความคิดเราเนี่ยมันจะทำให้เรายิ่งทรุดหนักหนูก็เลยแบบโฟกัสแค่วันนี้ก็พออะไรเงี้ยค่ะมากนุกจะบอกว่า
อืม
คือไม่ใช่แค่คนรอบตัวอย่างนุกเนี้ยนุกเล่นโซเชียลทุกวันใช่ไหมคะนุกรู้สึกว่ากำลังใจแค่คำว่าสู้ๆนะมันสั้นนะคะแต่มันมีค่ามากสำหรับเวลาที่เราแบบถึงจุดที่เรารู้สึกว่าเฮ้ย วันหนึ่งเนาะเราเป็นผู้ป่วยเรารู้สึกว่าแค่คำเล็กๆจากคนรอบตัวมันมีค่าแบบมากจริงๆทำให้เราเข้มแข็งได้แบบนี้
อืมอืมค่ะ